สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาซ่อมเครื่องซักผ้ารุ่น Sumsung นะครับ ฝาบน วันนี้ปัญหาก็คือมีไฟเข้านะครับ มีไฟเข้าแต่ น้ำไม่เข้าเครื่องนะครับ วันนี้เราก็จะมาลองทดสอบดู ผมได้ ลองแกะด้านหลังดูนะครับว่า สาเหตุมันเกิดจากอะไร เพราะน้ำ เครื่องทำงานหมดแต่น้ำไม่เข้า ผมก็เลย ลองมาเปลี่ยนตัวโซลินอยด์วาล์วตัวนี้ครับที่เสีย แต่ผมก็ได้ทำการ เปลี่ยน ตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ ตัวนี้ เป็นรุ่น ของผมเป็นเครื่องซักผ้า Sumsung รุ่น WA10B3 นะครับ เพราะว่าน้ำไม่เข้าแต่เครื่องทำงานหมด ผมก็เลยไปซื้อ ตัวอะไหล่ตัวนี้มา Solenoid Valve นะครับ ก็ ถ้าใครจะเปลี่ยนหรือ ทดสอบดูว่า เราเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปแล้วแล้วน้ำจะเข้าไหมเราก็ลองซื้อตัวนี้ มาลองเปลี่ยนดูนะครับ ก็จะมีรหัส ตามนี้เลยนะครับ AC 220/240 50/60 เฮิรตซ์นะครับ ลองมาเปลี่ยนดูว่าเครื่องมันจะกลับมาใช้งานได้ตามปกติหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลอง เสียบปลั๊กดูนะครับว่า เครื่องจะใช้งานได้ไหม ผมจะลองเสียบปลั๊กดู แล้วผมก็จะลองเปิดเครื่องดู ว่า มันเป็นจากสาเหตุนี้หรือเปล่า ครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องทำงานดูนะครับว่า ก็จะมีเสียงติ๊ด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 ขึ้นมา แล้วผมจะลองเปิดดู ผมรันเครื่องแล้วนะครับ ว่าดูซิว่า มันจะเป็นอย่างที่ผมคิดหรือเปล่าว่าวาล์วตัวนี้เสีย นี่นะครับ ลองไปหาซื้อได้เลย ตามร้านอะไหล่ขายอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไป ไม่ยากครับ ลองทำดูก็ได้ที่ว่าเพื่อ เราจะได้แก้ปัญหาเครื่องซักผ้าเราได้ ตอนนี้เครื่องก็รันแล้ว ก็ลองดูสักพักหนึ่งว่าเครื่องมันจะทำงานหรือเปล่า ตัวนี้ครับ ที่เสียมันมีอาการ ขดลวดทองแดงในนี้เสีย ลองซื้อมาเปลี่ยนดู เอา
ได้ยังไง
เดี๋ยวครับ ผมลืม เสียบเข้าไป อีกนิดนึง นี่ต้องเสียบแผงวงจรนี้เข้าไปต่อ เดี๋ยวผมจะลองใหม่ เอามารันเครื่องกันใหม่ อ้าวรันเครื่องใหม่ เดี๋ยวดูซิว่าเครื่องจะติดไหม นี่นะครับตัวนี้ ไป solenoid valve เครื่องซักผ้าถังบน เดี๋ยวดูนะครับ รุ่นนี้ครับ Sumsung WA10B3 ลองดู ว่าเครื่องจะทำงานหรือเปล่า อ้าว น้ำมาแล้ว น้ำเข้าเครื่องแล้ว แสดงว่า แก้ปัญหาได้ถูกจุดนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับว่า เราจะแก้ปัญหาได้ไหม ลองเปลี่ยนตัวนี้ดูก่อน ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ ถ้าสามารถแก้ไขได้ก็ไม่มีปัญหา แล้วราคาไม่แพงครับ ลองไปทดสอบดู ขอบคุณมากครับที่ติดตาม